สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเงินส่วนบุคคลกันดีกว่า กับวิธีที่บอกเลยว่าง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ ในการจัดระเบียบเงินของเรา นั่นก็คือการแยกบัญชีครับ โอเค นี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ เริ่มจากคำถามคาใจว่า เงินหายไปไหน ไปดูวิธีจัดระเบียบด้วยการแยกบัญชี จากนั้นจะพาไปดูเลยว่าต้องมี 4 บัญชีอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของเรา แล้วก็มาดูข้อดีข้อเสียกัน ปิดท้ายด้วยการลงมือทำเพื่ออนาคตครับผม ไปกันเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย เงินหายไปไหนหมด ผมว่าความรู้สึกนี้เนี่ยมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆน่าจะเข้าใจกันดีเลยละครับ เคยเป็นกันไหมครับ พอใกล้ๆวันเงินเดือนออก ลองเปิดบัญชีดูแล้วก็แบบ เอ๊ะ เงินหายไปไหนหมดนะไอความรู้สึกเดือนชนเดือนแบบนี้แหละครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของคนทำงานประจำเลยจริง แล้วหลายคนก็พยายามสู้แล้วนะ โหลดแอปทำบัญชีมาสารพัดเลย แต่สุดท้ายเป็นไงครับ การต้องมานั่งคีย์ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์โห มันเหนื่อย มันยุ่งยาก แล้วสุดท้ายก็ล้มเลิกไปตามระเบียบ ท้อใจกันไป แต่รู้ไหมครับว่าประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ คือปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่วินัยของเราเลยนะ แต่มันอยู่ที่ระบบที่เราใช้ต่างหาก คือการที่เรายำทุกอย่างไว้ในบัญชีเดียวเนี่ยทั้งเงินเดือนค่าใช้จ่ายเงินออมเงินกิน โอ้โห มันก็เละสิครับ ปนกันมั่วไปหมดจนเกิดเป็นความโกลาหลทางการเงินนั่นเอง และเราจะเปลี่ยนความวุ่นวายนี้ให้เป็นระเบียบได้ยังไง มาดูกันในหัวข้อที่ 2 ครับ จัดระเบียบด้วยการแยกบัญชี เราจะเลิกไล่จดเงินทุกบาททุกสตางค์แล้ว แล้วหันมาออกแบบระบบที่ดีกว่ากัน วิธีที่ว่านี้ก็คือการใช้หลายบัญชีครับ หลักการมันง่ายมากเลย ก็แค่แบ่งเงินของเราออกเป็นบัญชีย่อยๆ ตามหน้าที่ของมันนะครับ สร้างเป็นเหมือนถังหรือกระปุกแยกกันชัดๆ ไปเลยสำหรับเป้าหมายแต่ละอย่าง เห็นไหมครับว่าหัวใจของมันไม่ใช่การมานั่งบีบตัวเองด้วยงบที่จำกัดจำเขี่ยนะ แต่เป็นการสร้างโครงสร้างที่มันจัดการเงินให้เราแบบอัตโนมัติ คือจัดระเบียบมันซะตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้เอาไปใช้จ่ายอีก เอาละครับมาถึงภาคปฏิบัติกันแล้ว นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย 4 บัญชีที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงิน เป็นเหมือนพิมพ์เขียวให้เราเอาไปใช้ได้จริงเลยครับ เริ่มที่บัญชีแรกเลย บัญชีรับเงินเดือนครับ บัญชีนี้มีหน้าที่เดียวเพียวๆเลยนะ คือรับเงินเดือนหรือรายได้เข้ามา เท่านั้น คิดซะว่ามันเป็นแค่ประตูทางเข้าของเงิน ไม่ใช่ที่ที่เราจะหยิบไปใช้จ่ายเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปนกันมั่วอีก พอเงินเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำทันทีคือโอนเงินเข้าบัญชีที่ 2 ซึ่งสำคัญมากๆ นั่นคือบัญชีเงินออมครับ โอนไปเลยอย่างน้อยสัก 10%นี่แหละครับ คือหลักการออมก่อนใช้ที่แท้จริง คือจ่ายให้ตัวเองในอนาคตก่อนเลย สร้างวินัยให้แน่ใจว่าเรามีเงินเก็บแน่นอน โอเค ออมเพื่ออนาคตไปแล้ว ทีนี้ก็มาจัดการภาระในปัจจุบันเป็นต่อ โดยบัญชีที่ 3 บัญชีรายจ่ายคงที่ครับ พวกค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่างวดต่างๆ ที่ต้องจ่ายทุกเดือนเนี่ยกันเงินมาไว้ที่นี่เลยครับ จะได้มั่นใจว่ามีเงินจ่ายบิลจำเป็นพวกนี้ชัวร์ๆและสุดท้าย บัญชีที่ทุกคนรอคอย บัญชีที่ 4 บัญชีใช้จ่ายประจำวันครับผม เงินก้อนที่เหลือทั้งหมด หลังจากหักเงินออมกับค่าใช้จ่ายคงที่ไปแล้วเนี่ย จะมาอยู่ที่นี่ นี่คือเงินที่เราสามารถใช้ได้แบบสบายใจสุดๆ ตลอดทั้งเดือนเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอไปใช้เงินส่วนอื่น ภาพนี้สรุปให้เห็นการทำงานของระบบทั้งหมดได้ดีมากเลยครับ ดูนะครับ สเต็ปแรก เงินเดือนเข้าบัญชีรับเงินเดือน ปุ๊บ สเต็ป 2 โอนเงินส่วนหนึ่งไปบัญชีเงินออมทันที สเต็ป 3 โอนอีกส่วนไปบัญชีรายจ่ายคงที่ และสุดท้าย สเต็ป 4 เงินที่เหลือทั้งหมดค่อยโอนมาที่บัญชีใช้จ่ายประจำวัน ง่ายๆ แบบนี้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกมาดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าเงินเดือน 30,000 บาทนะครับ เราอาจจะแบ่งแบบนี้กันไปออมก่อนเลย 20%ก็คือ 6,000 บาทนะครับ แล้วก็การไว้จ่ายบิลต่างๆ อีก 50%คือ 15,000 บาท ที่เหลืออีก 30%หรือ 9,000 บาท ก็คือเงินที่เราเอาไว้ใช้จ่ายในแต่ละวันนั่นเองครับ ทีนี้ในส่วนของบัญชีเงินออมเนี่ยเรายังทำให้มันฉลาดขึ้นได้อีกนะ ด้วยการซอยย่อยเงินออมตามเป้าหมายไปเลย เช่นในเงินออมก้อนนั้นอาจจะแบ่ง 20%ไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน อีก 50%เก็บไว้สำหรับดาวน์บ้าน แล้วก็อีก 30%สำหรับเป้าหมายไกลๆ อย่างการเกษียณเป็นต้นครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ คือเราต้องเลือกที่เก็บเงินให้มันเหมาะกับระยะเวลาของเป้าหมายด้วย อย่างเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้ในที่ที่หยิบใช้ง่าย สภาพคล่องสูงๆ อย่างบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ส่วนเป้าหมายระยะกลางกับยาวเราก็อาจจะมองหาการลงทุนที่เสี่ยงขึ้นมาหน่อย เพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ครับ โดยเฉพาะเป้าหมายระยะสั้นนะ เดี๋ยวนี้สบายมาก มีบัญชีเงินฝากดิจิทัลของหลายธนาคารเลยที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีปกติ เปิดบัญชีก็ง่ายนิดเดียวทำผ่านแอปได้เลยครับ เอาละฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนทุกอย่างมี 2 ด้านเสมอ เรามาดูทั้งข้อดีและข้อควรระวังของวิธีนี้กันบ้างดีกว่าครับ คือข้อดีที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ เราจะเห็นภาพรวมการเงินของตัวเอง ชัดเจนมาก แล้วมันก็เหมือนสร้างวินัยให้เราแบบอัตโนมัติเลย แต่ข้อเสียก็มีนะ การมีหลายบัญชีมันก็อาจจะดูวุ่นวายซับซ้อนขึ้นนิดนึง แล้วก็ต้องคอยดูเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆ ด้วยครับ แต่ไอความซับซ้อนที่ว่าเนี่ยเราแก้ได้ด้วยระบบอัตโนมัติครับ ทิปส์ง่ายๆเลยคือ ไปตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติในแอปธนาคารไว้เลยครับ ตั้งค่าแค่ครั้งเดียวจบ ที่เหลือระบบมันจัดการให้เองเลย ลดความวุ่นวายไปได้เยอะ แถมยังสม่ำเสมอด้วย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เริ่มวันนี้เพื่ออนาคตครับผม แล้วบทสรุปสำคัญจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาคืออะไร เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ คือการสร้างระบบการเงินที่ทำงานให้เราครับ ไม่ใช่ให้เราต้องคอยวิ่งทำงานตามระบบ พอมีระบบที่ดี เราก็จะควบคุมทุกอย่างได้ เห็นภาพชัดเจน แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เกิดความสบายใจทางการเงินครับ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างง่ายๆ แค่นี้แหละครับ อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง สุดท้ายนี้เลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูครับว่า ทุกวันนี้ระบบการเงินของเราทำงานเพื่อเรา หรือว่าเรากำลังทำงานเพื่อมันกันแน่